นี่พี่น้อง สวัสดีครับ เอฟ ซี เจ้า YouTube อุ๊ชิตับ Channel วันนี้ก็ผมมาหาแทงปลาครับพี่น้อง นี่ครับมาหาแทงปลา กับฉมวกโบราณของผม นี่ครับ นี่เดี๋ยวให้ดูกล้องหน้าแล้วกันพี่น้อง ก็มาหาแทงปลาตามท่อน้ำไหลพี่น้องก็จะมีพวกปลามาโอตรงเล่นน้ำตรงท่อน้ำไหลไม่รู้ว่าจะได้สักตัวไหม ได้หนึ่งตัวนี่คือประสบความสำเร็จแต่ถ้าไม่ได้นี่คือแห้วครับพี่น้อง วันนี้จะมาลุ้นกับอุ๊ชิตับว่าจะได้ปลาไหมอ่าติดตามชมไปอุ๊ชิตับ Channel นะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามแล้วก็กด subscribe ให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับ มามาดูกล้องหน้ากันพี่น้อง let's go อ่ะพี่น้องลุยกันเลยครับ ยาวๆคลิปนี้ เรามาลุ้นกันว่าจะได้ปลาอะไรวันนี้ กับฉมวกโบราณอุ๊ชิตับ โอ้ยปลาหมอหลายหลายครับ ปลาหมอน้อยครับ โดนไหมไม่โดน ปลาขาวครับปลาสร้อยปลา เรียกอะไรปลากระสูบ ครับมา <laughs> แทง ไม่โดน โอ้ยน่าจะมีปลานิลไซส์ใหญ่ๆนะ อืม ไม่มีครับพี่น้อง ลุ้นกันยาวๆครับพี่น้องนี่นะครับ วิถีหาอยู่หากิน บางทีก็แห้ว บางทีก็ได้ปลา ครับไม่เจอครับ มาดูน้ำไหลตรงนี้พี่น้อง น้ำไหลแรงมาก นี่ก็ทุ่งท้องนาครับตำบลประทัดบุ สมัยเด็กๆนี่โอ้พี่น้องแทงปลาสนุกเลย ช่วง ลมหนาวตอนนี้ยังไม่ถึงฤดูกาลครับ ไม่มี วันนี้คือเงียบดีแท้ ลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นยาวๆ จะมีปลาให้แทงสักตัวไหม สงสัยก็ติดเบ็ดไปหมดหรือเปล่า <laughs> เงียบกริบ ไม่เจอครับ มีไหมเนาะ มีให้ทิมสักตัวไหมเนาะ เงียบกริบเลยพี่น้อง วันนี้ไม่มีปลาเลย บางทีนี่มันมารอ ตรงหน้าปากท่อ เยอะ อ่ะภารกิจวันนี้ได้ตัวเดียวก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ ไม่มี อืม เงียบกริบ เอาพี่น้องลุ้นกันต่อ คลิปนี้ จะหาปลาสักตัว ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมไหม <laughs> โอ้โห นะครับบรรยากาศท้องทุ่งนา มีแต่เสียงน้ำไหล มีปลาสักตัวไหมพี่น้อง แป๊บเดียวหายเลย เร็วมากครับเจอแวบเดียว อือหือไม่ได้ทิมเลย ไปแล้วพี่น้อง ไปช่อน อดครับโอ้โห เห็นสองรอบหายเลย อืมอ่ะพี่น้องหาต่อ ได้ไม่ได้ นี่พี่น้องได้ไม่ได้นี่ โอ้โหปลาไม่ได้ครับได้กบแทนนี่ครับ โอ้โหนี่ กบจะมากินปู <laughs> นี่พี่น้อง โอ้โห ก็ใสสวยครับนี่กบ นี่ กบกำลังคาบปูอยู่เลยครับ โอ้โหช็อตเด็ดครับพี่น้องนี่ครับ ฉมวกโบราณของผม ตอนนี้ผมก็คาดว่า อยากจะทำฉมวกขายอยู่ครับตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวจะเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมว่า มันจะสวยแค่ไหนแล้วก็จะขายในราคาเท่าไหร่ นี่ครับโอ้โห ได้กบปล่อยปูไว้ครับ <laughs> กบเอาพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อน โอ้ พี่น้อง นี่ครับ กบ กบอบครับใสก็ สวยครับตัวนี้น่าจะสามตัวโลสี่ตัวโล นี่ครับพี่น้อง ใสสวยงามครับสุดยอดครับวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จครับอุ๊ชิตับแทงปลาแทงกบ โอ้เอา นี่ครับพี่น้อง หาอยู่ก็กินอันนี้ก็ซื้อมาใหม่ครับนี่แยงเรียกว่าแยงคิวครับ ซื้อมาหกสิบบาทครับพี่น้อง เอาใส่ไปแล้ว นี่ครับ นี่ครับมันมัน ประสบความสำเร็จครับนี่หนึ่งตัวแล้ว มาดูซิว่าปลาจะได้ไหม กับได้กบแทนครับ โอ้ ดูเสียงปลา อ่ะพี่น้อง ชมกันต่อไปกับอุ๊ชิตับ Channel ภารกิจนี้ ทุลักทุเลครับนี่ครับไหนจะถือกล้องไหนจะถือ ฉมวก โอ้โห กบกระโดดเบลเลอร์เลยพี่น้อง กบเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาเดินหาเรื่อยๆ กบกระโดดน้ำที่ตุ้มเลย ภารกิจนี้จะได้ปลา ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมไหม ครับได้กบแทนครับ ดูตรงนี้พี่น้อง ลุ้นกันตรงนี้ วันก่อนเห็นปลาดุกตรงนี้ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า ติดเบ็ดเข้าไปแล้วมั้งพี่น้องเอ้ย ปลาดุกนา เงียบกริบ วันนี้ปลาเงียบกริบ ปลาสร้อยขาว ไม่เจอเลย เอา เจอกบแทนหนึ่งตัวนี่แหละ มาสรุปครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับวันนี้แทงปลา ฉมวกโบราณผมนี่ครับใช้มา ตั้งแต่เด็กแต่น้อยแล้วครับนี่ โอ้โหเดี๋ยวจะทำขึ้นมาใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับมาดูสรุปผลงานกัน วันนี้ผิดคิวครับ หาปลาจะได้กบนี่ครับผิดคิว กบสายสวยครับผิดคิว ปลาเจอว่าแทงไม่โดนครับ ก็เดี๋ยวอุ๊ชิตับขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนก็ฝากกด subscribe กดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตหาอยู่หากินพอเพียง กบตัวนี้ก็ ทำกับข้าวได้ครับพอดีพอดีครับพอกิน นี่ครับไซส์สามตัวโลโอเคครับผม ฝากช่องน้อยๆอุ๊ชิตับ Channel ด้วยครับ กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง นี่ครับกับฉมวกอุ๊ชิตับ หมวกโบราณ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ